เห็ดห่มเพิ่นแม่พี่น้อง ห่มก็ห่มอีหลีเลยเบิ่งแหน่ป๊าดยังแข็งตึกอยู่เลย โอ้ยได้ของแซ่บแล้วบัดนี้ เด็ดก่อน แก่แล้วมั้งนี่ ป๊าด ตั้งงมได้เลย ดอกบักเยิ่มเติม ป๊าดสวรรค์ ไปต่อพี่น้อง ปลาแล้ว อร่อย เดี๋ยวไปแกง เอาไปตำน้ำพริกพี่น้อง เอาไปตำแจ่วแซ่บ โทรศัพท์ดังขึ้น หมู่ประส่วนไปย่างไส้กรอกเพิ่นว่า บอกเออหาเห็ดก่อน ไปย่างไส้กรอกคนไทยเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะสั่งเพิ่นอุดหนุนกัน แต่ว่าเข้าป่าก่อนหาเห็ดก่อนม่วน <laughs> โอ้ยพี่น้องบรรยากาศ ป้าสิกลับกล้องให้เบิ่งฟังทางพุ่นเนาะโอ้ยบรรยากาศเพิ่นพี่น้อง มีคนนั่งอยู่เก้าอี้นั่นบ่ เห็นบ่บรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ย กับป่าเดิมๆป่านั่นล่ะ ใครแน่อยู่นี่บ่ทันได้มีคนพาอันนั้นมานี่มาย่าง หมาเหมือ <laughs> นี่ธรรมชาติเพิ่นพี่น้องดีดี ให้เบิ่งป่าบ้านเพิ่น มันขึ้นยังบ่ ป่าก็สิเลาะๆอยู่ข้างทางนี่ล่ะ ฝั่งนี้เป็นจั่งใด ฝั่งนี้ก็สิเป็นป่า อีก จั่งซี้ น้อยคนก็สิพาหมูพาหมามาย่างก็สิ โอ้ยเสียงวงแวงวงแวง ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> โอ้ยเห็ดหนังไก่ป่านั่นขึ้นป่าว่าสิแม่นอยู่ เว้าแล้วเว้าอีก อยากรู้ว่ามัน โอ้ยมันเฒ่าเลยล่ะมันเฒ่าแล้วโอ้ย โอ้ย เก็บปุ๋ยขี้ม้า โอ้ยมันเห็ดอีหยังน่ะ กินได้บ่นอ หอมอีหยังอ่ะ เออ จะเบิ่งน่าสิตั้งตุปุติปิแน่เนาะ <laughs> แนมเข้าไปก็คือบ่ทันได้เห็นอีหยังอยู่ ฝนก็ตกหน่อยๆพี่น้อง ฝนตกหน่อยๆหอมป่า ธรรมชาติบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะ ฉันมันขึ้นหั่นน่ะ แนมไปจั่งซี้ก็สิเห็นอยู่ดอกตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊ก ก็สิบ่ทันขึ้นติ เออ โอ้ย ป่าบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย แน่ล่ะ อุดมสมบูรณ์อยู่ แต่ว่าปีนี้น่ะแห้ง แห้งแล้ง อืม ก็บ่ไกลจากหมู่บ้านปานใดดอกจ้ะ บ่ไกลจากหมู่บ้าน ป่าจั่งซี้ป่าเดินบ่หลงดอกมันบ่ลึก คันป่าลึก โอ้ย ผู้เพิ่นเก็บเป็นอาชีพ ก็สิเข้าไปป่าลึกๆพู้นพี่น้อง อืม แต่ว่าเขาก็สิห้ามเด้อพี่น้องการเก็บเห็ดอยู่ แถวเยอรมันนี่ อืม ห้าม ผู้หนึ่งนี่สิได้อยู่ประมาณกิโลหนึ่งเพิ่นให้เก็บนะ หมู่น่ะเคยโดนปรับมาแล้ว เพราะว่าไปเก็บสวน สวน เอ่อ พิวาทเขาพี่น้อง เขาห้าม ทีนี้เขาเห็นเราเก็บหลายๆ เขาก็เลยโทร จดทะเบียนรถไว้ เออ โอ้ย เราย้านว่าซั่น เราบ่ไปอีกเลยจักเที่ย <laughs> เก็บ เก็บพอกิน เขาให้เก็บพอกินพี่น้อง ฉันเก็บมาแบบ แบบ โอ้โห แบบเป็น เป็นรถ เป็นรถน่ะนะ เขาสิปรับเด้อพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ เอามันแม่นทางใดนี่ ประเทศ ประเทศแถวติดเยอรมันนี่ โปแลนด์หรือว่าพวก เนี่ย <coughs> สิเข้ามาเขตแดนมาเก็บเห็ด ไปขาย เขาก็เลยออกกฎหมายหวงห้าม ห้ามเก็บเกิน เพราะคนเก็บไปขายก็มีพี่น้อง อืม เห็ดบางอย่างเขาก็สงวนไว้เด้อพี่น้อง เห็ดลม เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดลม นี่ไง ตั้งตุกปอกแตกแป๊กอยู่ <laughs> อันนี้นะ เห็นไหม อันนี้กินได้ ที่เห็ดโฮมนี่บ่ ไปตำเจียว หวานคือชูรสนี่พี่น้อง อันนี้หมู่บอกหวานคือชูรสเด้อแซ่บ ว่ะ เห็นอยู่นี่อีกดอกหนึ่งนี่ อีกดอกหนึ่ง <coughs> ตำเจ้า ตำโจตำโจ ไป ปลาเพิ่น ปลาปลา